พึงพากันตั้งใจให้ดี สำรวมใจให้แน่วแน่ ใจนี่แหละสำคัญกว่าสิ่งใดทั้งหมดในโลกอันนี้ เมื่อเราฝึกใจให้ดีแล้ว มันก็ดีไปทุกอย่างเลย ของขี้ร้ายก็กลายเป็นดีไป ของใดดีแล้วก็ยิ่งดีขึ้นไป ขอให้ใจดีซะอย่างเดียวแล้ว ดีไปหมด หมายความว่า ใจดีในที่นี้ ใจมีสติมีปัญญา ซึ่งเกิดจากสมาธิ มีปัญญา ในทางธรรม ในปรมัตถธรรม ปัญญาในปรมัตถธรรมนั้น ย่อมมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันเป็นเพียงแค่สมมุติกันเท่านั้นเอง แต่ถ้าจะไปหาตัวจริงแท้ๆไม่มี ในสากลโลกอันเนี้ย คำว่าดีว่าร้าย มันก็เกิดขึ้นจากจิตของคนเรานี่ต่างหาก ถ้าผู้ใดฝึกฝนจิตใจตัวเองได้แล้ว ไม่ สร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นในใจ ไม่สร้างความรักให้เกิดขึ้นในใจ แล้วเช่นนี้ ความรู้สึกของจิตผู้นั้น ต่อโลกอันนี้ จะเห็นว่าไม่มีอันใดชั่วไม่มีอันใดดี มีแต่เกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกดับไป เท่านั้นเองทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มีวิญญาณครองก็ตามไม่มีวิญญาณครองก็ตาม ก็มีความเกิดขึ้นแล้วดับไปเท่านั้นแหละ แต่นี่มันมันยุ่งยากอยู่สำหรับโลกสันนิวาตอันนี้ ก็เพราะว่าดวงจิตนี่แหละมันหลงสมมุติ มันหลงสมมุติสมมุติดีสมมุติชั่วนี่นะ นั่นแหละ เพราะคนเกิดมาในโลกนี้ มันก็ไม่ดีไปหมดทุกคน แล้วก็ไม่ชั่วหมดทุกคน แต่ละคนนั้นมันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นมันจึงแสดงออก ทั้งส่วนดี แสดงออกทั้งส่วนชั่ว ให้ปรากฏในโลกอันนี้นั่น เนื่องจากมันมีอยู่ในใจ ทีนี้ถ้าผู้ใดรู้จักกลั่นกรอง สละความชั่วออกไปได้ เอาแต่ความดีเข้าใส่ไว้ในใจ เมื่อมันแสดงออกมาทางกายทางวาจา ก็มีแต่สิ่งดีๆมีแต่เรื่องดีๆเรื่องชั่วไม่มี หากว่าผู้ใดรักษา ระดับแห่งความดีนี้ให้มั่นคงไป เมื่อความดีนี้มันมากขึ้นไป มันก็เลยกลายเป็น ดวงปัญญาไป ทำให้จิตใจนี่เกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมา แล้วก็มองเห็นโลก ตามสภาพความเป็นจริงดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ เห็นว่าโลกนี้ไม่ใช่มีดีมีชั่วอะไร แต่ที่มีมีดีมีชั่วอยู่นี่ มันเกิดจากบุคคลผู้ที่ ยังละกิเลสไม่หมด มันจึงได้คิดดีคิดชั่วขึ้นมา ท่านผู้ละกิเลสหมดไปแล้ว ท่านไม่ได้สร้างความชั่วขึ้นมาเลย แล้วความดีท่านก็ไม่ยึดถือเอาไว้ เพียงแต่ทำความดีให้เป็นตัวอย่างของโลกไปเท่านั้นแหละ เนื้อในใจของท่านหาได้ยึดถือเอาความดีนั้นไม่ เพราะว่า ความดีที่ท่านสร้างขึ้นมานั่นนะ เมื่อท่านสร้างเต็มบริบูรณ์แล้วมันกลายเป็นดวงปัญญาไปหมดแล้ว อันความชั่วนั้นมันก็ดับไปจากกิจของท่านหมดแล้ว อันความดีมันเลยกลายเป็นดวงปัญญาไป ปัญญานี่ มันก็เลยกลายเป็น ธรรมของจริงไปบัดนี้มันมันกลายสภาพไปอย่างนี้ พอขึ้นชื่อว่าปัญญาอันเกิดจากสมาธิแล้วนั่นนะ รู้อะไรก็รู้จริงไม่รู้เคลื่อนคลาดจากความเป็นจริง ดังนั้นแหละ เมื่อปัญญานี่หากว่าอบรมจิต นี่เข้าไปบ่อยๆท่านจึงว่าจิตนี่ก็วิมุตติ คือหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายได้ ดังนั้นปัญญานี่แหละจึงได้กลายเป็นสัจธรรม เป็นธรรมของจริงไป ทุกคนก็ให้พึ่งพากันสนใจ ฝึกฝนอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแก่ตนให้ได้ อันปัญญาอย่างอื่นนั้นยกไว้ มีบ้างไม่มีบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ปัญญาที่สามารถละความชั่วทำความดีได้นี่นะ อันนี้สำคัญมาก เพราะมันเป็นบันได ไต่ขึ้นไปสู่สัจธรรม มัน ผู้ที่จะได้บรรลุอริยสัจธรรมนั้น มันก็จะต้องขจัดความชั่วออกไปจากใจนี้ให้หมดซะก่อน ให้มันมีแต่ความดี คือบุญกุศล เป็นกำลังใจอยู่ เมื่อบุญกุศลนี่มันหลอมตัวกันเข้าด้วยอำนาจแห่งสมาธิและปัญญา แล้วนั่นแหละมันถึงจะกลายเป็นอริยสัจธรรมไปได้ เหมือนอย่างทองคำธรรมชาติ แต่ถ้ามันฝังอยู่ในดินอยู่ในหิน มันก็ไม่มีค่าอะไรเลย แล้วสีสันวัณณะอะไรมันก็ไม่ปรากฏ ต่อเมื่อคนขุดค้นเอามา เอามาหลอมหล่อไล่สนิมออกไป เสร็จแล้วก็เอามา มาแปรรูปเป็น รูปพรรณเป็นทองรูปพรรณต่างๆเรียกว่าเอามาตกแต่งให้เป็นรูปพรรณต่างๆเช่นเป็นแหวนบ้างเป็นสร้อยคอบ้าง เป็นตุ่มหูบ้าง อะไรหมดนี้แหละ เลยเลยเกิดเป็นของมีค่าขึ้นมา ก็เพราะเหตุว่า ทองคำนั้นได้ถูกปรุงแต่ง ได้ชำระสนิมออกไปแล้ว มันเลยมีแต่ เนื้อทองคำล้วนๆมันก็มีสีสัน เหลืองอร่ามน่าชอบใจแก่บุคคลผู้ใดเห็น อันนี้ชั้นใดก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละ กายวาจาใจของคนเราเนี่ย ถ้าได้ฝึกฝนอบรม ให้ ดีงาม จนว่าละความชั่วออกจากกายวาจาใจนี้ให้ได้หมด ให้ประพฤติแต่คุณงามความดี ใส่กายวาจาใจอันนี้ เรื่อยไปอย่างนี้นะ ก็เลยเป็นกายวาจาใจที่งดงาม แม้คนผู้นั้นจะมีรูปร่างไม่สวยงามเท่าไหร่ก็ตาม แต่เมื่อมีคุณธรรมคือกุศลคุณงามความดี อยู่ในใจแล้ว ประพฤติอะไรด้วยกายก็ดีพูดอะไรด้วยวาจาก็ดี ก็เป็นปกติ ไม่มีอาการขึ้นลง หมายความว่า ทำอะไรพูดอะไรก็มีแต่ดีมีแต่มีประโยชน์ โดยส่วนเดียว ที่จะมีโทษไม่มี อันนี้แหละจึงเรียกว่าความประพฤติสม่ำเสมอ เมื่อความเป็นไปของผู้นั้นน่ะ เป็นปกติอยู่ด้วยกุศลคุณงามความดีดังกล่าวมานี่ ก็ย่อมมีกิตติศัพท์กิตติคุณระบือไปทั่วนี่นั่นแหละ มันหักไปเองมันด้วยอำนาจแห่งความดีที่ผู้นั้น อบรมบ่มอินทรีย์มานมนานนะ มันก็ระบือไป ใครได้ยินกิตติศัพท์กิตติคุณก็อยากพบอยากเห็น ผู้ใดได้พบได้เห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ อยากจะพบอยากจะเห็นอยู่เรื่อยไป เหมือนอย่าง ทองคำธรรมชาติที่เอามาแปลเป็นทองรูปพรรณ ต่างๆดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ อันนี้เพราะฉะนั้นคนเรานี่ มันจะดีได้มันต้องดีได้ด้วยการฝึกฝนด้วยการอบรม ด้วยการฝึกตน ยอมให้ผู้อื่นฝึกบ้าง แล้วก็ตนเองก็ไปฝึกตนเข้าไปอีกทีหนึ่ง อย่าเพียงแต่คอยแต่ให้ผู้อื่นฝึกอย่างเดียว ตนเองก็ไปฝึกตนเองเข้าไปอีกเมื่อรู้แนวทาง ปฏิบัติแล้ว การที่ตนเองไปฝึกฝน อบรมตนด้วยตนเองเนี่ยว่าสำคัญมากนะ สำคัญมาก เพราะว่าตนของตนนะ ตนดีก็ตนเองตนชั่วก็ตัวของตัวเอง ผู้อื่นไม่ได้ดีไม่ได้ชั่วด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อตนฝึกฝนตนไปในทางที่ดี ตนก็เจริญรุ่งเรืองด้วยบุญกุศลความดีต่างๆขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ นับว่า ได้รับความสุขความสบายใจมาก คนเรานั้นเมื่อละความชั่ว ออกจากกายวาจาใจให้หมดไป เหลือแต่ความดีอยู่ในใจอย่างนี้นะ มันก็แสนสุขแสนสบายใจแต่ละวันแต่ละคืน เช่นความโลภก็ ระงับไปเบาไปเต็มทีเลยอย่างนี้นะ แต่ละวันแต่ละคืนก็ไม่คิดอยาก ได้ของผู้อื่นมาเป็นของตนอะไร ตนมี ปัจจัยเครื่องอาศัยอย่างไรตนหามาได้ เท่าไรก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น มันก็ไม่เดือดร้อนเพราะอาชีพ ก็สบายใจ อย่างนี้แหละ อันเมื่อผู้ใดฝึกตนบรรเทาความโกรธนี่ลงไปได้ มีเมตตาธรรมกรุณาธรรมเกิดขึ้นมาแทนอย่างนี้ แต่ละวันแต่ละคืนไม่ได้ ไม่ได้คิดโกรธเกลียดเครียดชังให้ใครต่อใครเลย ก็รู้ตัวอยู่ว่า แต่ละวันแต่ละคืนตนไม่ได้โกรธใคร ไม่ได้ฉุนเฉียวในใจอะไร อย่างนี้นะมันก็สบายใจเลยทีนี้คนเรา แล้ววันนี้แต่ละวันแต่ละคืน ตนก็มีสติสัมปชัญญะ ระลึกได้อยู่ รู้ตัวอยู่ ตนทำอะไรพูดอะไรก็รู้ตัวอยู่ ถ้าตนทำถูกต้องตนทำอะไรพูดอะไรไม่ผิดก็รู้ตัว นอกจากนี้แล้ว ก็ยังกำหนดรู้เห็น อวัยวะ ร่างกายภายในนี่ ตามเป็นจริง อยู่เสมอมา ตนเคยพิจารณาร่างกายนี่เห็นจริงอย่างไร ความรู้จริงเห็นจริงอันนั้นก็ยังปรากฏอยู่ในใจเรื่อยมา เช่นนี้แล้วมันก็ไม่หนักใจอะไรบะนี้ เวลาร่างกายนี่มันชำรุดทรุดโทรมลง ก็ไม่ได้หนักใจเพราะว่าเคยพิจารณามาเห็นแจ้งมาอยู่ เห็นแจ้งว่าร่างกายนี่มันถ้าเป็นอย่างนี้ เมื่อมันเกิดมาเป็นรูปเป็นนามอันนี้มาแล้วมันก็มีแต่แปรปรวนไป ไม่คงที่อยู่ได้ มันเป็นกฎธรรมดาของสังขารร่างกายอันนี้มาอย่างนี้แหละ แล้วจะไปห้ามบังคับมันก็ไม่ได้ นี่เมื่อมัน รักษาความรู้ความเห็นอันนี้ ไว้ในใจ ให้สม่ำเสมอมาอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนใจ เอาร่างกายนี่มันจะวิบัติก็วิบัติไป เรื่องของร่างกาย กฎธรรมดามันเป็นอย่างนั้น นี่ ตัวเองก็สอนใจตัวเองให้รู้เท่ากฎธรรมดา อย่างนั้นเรื่อยไป สอนใจไว้ไม่ให้เสียใจไม่ให้ดีใจไม่ให้เศร้าโศก ไม่ให้สะดุ้งหวาดกลัว ภัยอะไรต่ออะไรทั้งหมด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของตน ตนเพียงแค่มาอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อมาอาศัยอยู่แล้วอย่างนี้ สภาพของร่างกายที่ให้อาศัยอยู่นี่ มันชำรุดทรุดโทรมไป เต็มที่แล้ว มันอาศัยไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ปล่อยทิ้งมันไป มันก็แตกสลายไปตามเรื่องของมัน ไอ้ดวงจิตนี้ก็ต้องไปตามยถากรรม ท่านผู้ละกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้วก็เข้าสู่นิพพานไป ท่านผู้ยังละกิเลสไม่หมด ก็ไปตามบุญตามกรรม ผู้ใดมีบุญมากก็ย่อมไปเกิดที่สุขสบายมาก ผู้ใดมีบุญน้อยก็ไปเกิดสถานที่มีความสุขตามน้อย ตามบุญตามวาสนาของใครของเรา สำหรับนี่พูดถึงว่าผู้ประกอบ กุศลความดีผู้ฝึกตน ผู้ฝึกตนทั้งหลาย ก็ไม่ใช่ว่าจะมีคุณธรรมสม่ำเสมอกันทั้งหมด หาไม่ได้ แต่บางจำพวกก็มีคุณธรรมเสมอกันก็มี มีบุญกุศลเสมอกันก็มี อย่างเช่นครั้งพระพุทธเจ้าอย่างนี้ กุลบุตรทั้งหลาย ที่มีศรัทธาออกบวช ในพุทธศาสนา เมื่อได้รับคำสั่งสอนจากพระศาสดา ได้รู้แนวทางปฏิบัติแล้วก็ชวนกันไปสู่ป่าที่สงบสงัด เจริญสมณธรรมไป ในพรรษาหนึ่งหนึ่งอย่างนี้นะ เมื่อตลอดพรรษานั้น ก็พร้อมกันได้สำเร็จอรหัตตผลทั้งหมดก็มี อย่างนี้แสดงว่าท่านเหล่านั้นมีกุศลคุณงามความดีสม่ำเสมอกัน ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน จึงได้บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษพร้อมๆกันไป แต่บางพวกบางเหล่าก็ไม่ไม่พร้อมกัน มันก็สุดแล้วตั้งแต่คุณธรรม หรือว่าบุญบารมีที่แต่ละคนบำเพ็ญมา ผู้ใดเต็มก่อนก็พ้นทุกข์ไปก่อน ผู้ใดยังไม่เต็มก็ต้องพยายามสร้างให้มันเต็มไปเรื่อยๆ ให้มันมากขึ้นเรื่อยๆ นี่สำหรับผู้ตื่นตัว มันก็ต้องดำริอย่างนี้แหละ ผู้ที่ยังไม่ตื่นตัว เลยไม่คิดว่าจะสร้างบุญกุศลอะไร ก็มี ไม่ได้คิดว่าจะสร้างบุญสร้างกุศล แต่ละวันแต่ละคืนเรียกว่าอยู่ไปตามยถากรรม อยู่ไปตามยถากรรมเฉยๆ สุดแล้วแต่กิเลสตัณหามันจูงใจให้ อย่างไรไปยังไงมันก็ใช้กายวาจาทำไปพูดไปอย่างนั้นดีบ้างชั่วบ้างไป นั่นเรียกว่าบุคคลผู้ที่ไม่คิดที่จะฝึกตน ชั่วก็เอาดีก็เอา อย่างนั้น นี่ให้ให้พากันเข้าใจ บุคคลผู้ไม่คิดที่จะฝึกตนนะ ผู้คิดฝึกตนนะไม่เป็นอย่างนั้น พยายามหลีกเลี่ยงจากความชั่วเรื่อยไป ไม่สะสมกรรมชั่วไว้ในใจ พยายามสะสมกรรมดีใส่ตนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ พยายามสำรวมจิตใจของตนให้ตั้งอยู่ในความดี ไม่ปล่อยใจให้ตกไปในทางบาปอกุศล พยายามเจริญปัญญาวิปัสสนา ให้เห็นแจ้งในกายนี้ตามเป็นจริง ดังที่เคยชี้แจงให้ฟังมาแล้วนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทุกคนให้พึ่งพากันเข้าใจ ชีวิตของคนเรานี่นะ มันจะดีจะเจริญจะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ มันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนอบรมตน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการบวงสรวงอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในสากลโลกให้มาดลบันดาลให้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกนี้มันจะมาชำระล้างกิเลส บาปธรรมออกจากหัวใจของคนนี่มันเป็นไปไม่ได้ ต้องให้เข้าใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่มันต้องหมายถึงสิ่งที่มีจิตวิญญาณ ความหมายของมนุษย์นะเช่นไปเกิดเป็น เทวดา ไปเกิดเป็น เจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรอยู่ตามภูเขาเราก็อยู่ตามต้นไม้ใหญ่ อยู่ตาม พระภูมิ ศาลพระภูมิต่างๆที่เขาสร้างไว้หมู่นั้น ไอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์สมมุติกันหมู่นั้นมัน จะมีคุณสมบัติอะไรมากมายอยู่นั้นต่างคนต่างก็มีกิเลสอยู่ทั้งนั้นเลย มันถึงได้เกิดอยู่ในที่อย่างนั้นนะ นี่คนผู้หลงผู้เมาแล้วสำคัญว่าเป็นของวิเศษวิโส สามารถมีอำนาจจะกำจัด ภัย เสนียดจันไรอะไรที่มีอยู่ในกายในใจนี่ ให้ออกไปได้ นั่นความหลงความเข้าใจผิด ฉะนั้นผู้ได้สดับคำสอนของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมานี้แล้ว อย่าได้หลงอย่าได้งมงาย ไม่เป็นความจริงหรอก เพราะว่า สิ่งที่มีจิตวิญญาณเหล่านั้นนะก็มีกิเลสเหมือนกับคนธรรมดาสามัญนี่เองนะ จะไปมีอานุภาพอะไรมาขจัดเสนียดจำไรออกจาก กายใจของคนอื่นได้ไม่มี อย่าว่าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ แม้แต่พระพุทธเจ้า พระธรรมหรือพระอริยสงฆ์ผู้ประเสริฐในโลก สิ้นอาสวะกิเลสแล้วถึงกว่านั้นนะ พระองค์ก็ไม่มีอำนาจที่จะมาขับไล่บาปกรรมความชั่วร้ายให้ออกจากจิตใจของคนได้ ไม่มี พระองค์เป็นแต่เพียงแนะแนวทางละเหตุ แห่งทุกข์คือกิเลสน้อยใหญ่ทั้งหลายมีอยู่ในหัวใจนั้น ถ้าอยากพ้นทุกข์อยากพ้นจากเสนียดจันไรแล้ว ให้ละความโลภโกรธหลง ความโลภโกรธหลงนี่แหละเป็นเสนียดจันไรต่อชีวิตอย่างนี้ พระองค์เจ้าก็แนะนำอยู่ในละความโลภด้วยการให้ทาน ละความโลภความโกรธด้วยการรักษาศีลหรือด้วยการเจริญเมตตากรุณา ให้ละความหลงด้วยการ เจริญสมถะวิปัสสนาให้แจ่มแจ้งขึ้นในใจ ให้เห็นสังขารนามรูปอันนี้เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ตามสภาพความเป็นจริง อย่างนี้แหละ ผู้ใดลงมือปฏิบัติตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าแนะนำนี่ ถึงจะพ้นจากเสนียดจันไรทั้งหลาย เมื่อผู้ใดปฏิบัติตามนี้นะกิเลสกิเลสอันหยาบบาปธรรมอันชั่วช้าลามกก หมดไปสิ้นไปจากดวงจิตนี้ ถึงแม้ผู้นั้นยังละกิเลสไม่หมด จะไปเกิดภพใดชาติใดก็เกิดดี เกิดมาแล้วก็มีชีวิตอัน ปกติสุข ไม่ถึงความวิบัติด้วยบาปกรรมเวรภัยต่างๆย่อมมีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ อะไรเจริญรุ่งเรือง ในผู้นั้นน่ะ นี่บุคคลผู้ ฝึกฝนอบรมตนนี่ ถึงแม้ว่าจะไม่บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษ ก็จะทำให้ตนพ้นจาก บาปอกุศลต่างๆซึ่งเป็นเสนียดจันไรต่อชีวิตนี้ไปได้ จะได้บรรลุ ถึงซึ่ง ความสุข อันสดใส ถึงจะไปเกิดในภพใดชาติใดก็ตาม ก็จะได้รับความสุขความเจริญในภพในชาติที่เกิดนั้นๆถ้ามีอายุยืนยาวนานอีกด้วย แต่ว่าน้อยคนนักที่พระศาสดาทรงแสดงไว้ ก็พระองค์ ทรงเปรียบเทียบไว้แล้ว ว่าคนไปตกนรกอบายภูมินั้น เหมือนกับขนวัว คนผู้ที่ทำความดี ละบาปบำเพ็ญบุญให้ มากแล้วตายแล้วไปเกิดสวรรค์นั่นเทียบได้กับเขาวัวเท่านั้นเอง อันนี้มีอยู่ในตำราจริงๆนะนั่นแหละ ให้พากันพิจารณาให้ดี ก็เท่าที่เราสังเกตดูในโลกสันนิบาตอันนี้ เทียบกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องนี้นะไม่มีผิดกันเลย เพราะว่าคนเราที่จะตั้งใจทำดีจริงๆละชั่วออกจากกายวาจาใจให้หมดนี่มีน้อยเต็มที ส่วนมาก ดีก็ทำชั่วก็ทำอย่างนี้มีมากเหลือเกินแหละ มีตั้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นผู้ใด รู้อย่างนี้ผู้ใดได้ยินได้ฟัง อุบายธรรมะที่แนะนำสั่งสอนมานี้ แล้ว ขอได้พากันน้อมเข้าไปพิจารณา ดูให้รู้ให้เห็นด้วยตนเอง เมื่อผู้ใดรู้เห็นด้วยตนเองตื่นตัวแล้วก็อย่าประมาท ตั้งอกตั้งใจทำความเพียรพยายามฝึกตน ให้มีใจคอหนักแน่นตั้งอยู่ในกุศลธรรม พยายามละกรรมมันชั่วร้ายทั้งหลายให้หมดไปสิ้นไป แล้วเราก็จะพ้นทุกข์ไปโดยลำดับดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้